วันนี้ใครจะรวยลูก นะ
พ่อพ่อโถวันที่หนึ่งพ่อโถวันที่หนึ่งเทลงมาเทลงมา
พาวเว่อร์ พารวย
พวกกันจะกินข้าว
กินข้าวนะครับ พ่อกินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
พ่อกินไข่เจียว
ไข่เจียวผัดผักบุ้ง
เจียวไข่ผักบุ้ง มากินน้ำพริก ข้าวกับไข่มันปูนะคะ เขาเขากินกับแม่
แล้วกินอะไรเนี่ยกินอะไรอยู่เนี่ย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ วันนี้วันอะไรวันนี้ครับว่า
วันวันพฤหัส
วันพฤหัส แล้วมีอะไรอีกวันพฤหัส
มีวันเสาร์อาทิตย์ มีวันเสาร์อาทิตย์ มีวันเสาร์อาทิตย์
แล้วก็เราดิ วันนี้ใครจะรวยลูก นะ
พ่อพ่อโถวันที่หนึ่งพ่อโถวันที่หนึ่งพ่อโถวันที่หนึ่ง
โอ้โห โอ้โห จริงเหรอ
เป็น
พูดอย่างนี้มากี่งวดแล้วเนี่ยพูดอย่างนี้มากี่งวดแล้วเนี่ย
สามงวด สามงวด
มากี่งวดละให้พ่อถึงวันที่หนึ่งเนี่ย
สี่งวด
สี่งวด เขาว่ากินข้าวกันอะไรเมื่อเช้า
ข้าวกับไข่มันปู
น้ำพริกไข่มันปู
น้ำพริกไข่มันปู
แล้วก็ไข่เจียวใช่ไหม
ก็ไข่เจียว
เขาเบิร์กินก่อนเพื่อนแต่เสร็จทีหลังเพื่อนทุกวันใช่ไหม
หลังพ่อทุกอ่อน
ไม่เสร็จสักที
พ่อพ่อหมดเลยช้ากินข้าวนานกว่าเสร็จ
ใครกินนาน
พ่อแหละพ่อแหละ
พ่อนี่แหละกินนานพ่อนี่แหละกินนาน หนูกินหมดไปตั้งนานแล้วพ่อเพิ่งได้กิน
เราวนถึงไปตั้งนาน ค่ะเดี๋ยวละเมื่อหนูจะสตรอเบอรี่นะคะ
งั้นร้องเพลงให้พ่อฟังเลย
นี่เพลงนี้เพลงนี้ฝนเทลงมาฝนเทลงมาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าหอยหงให้หน้าหอยหงหน้าหอยหงหน้าหอยหงให้ส่งหอยเปียกส่งหอยเปียกส่งหอยเปียก แมงตับเต่า
มองไม่เห็นนักร้องเลยนะไม่ต้องยืนก็ได้
กินซาซา
น้องพาวเว่อร์
โอ้แมงกี่แมงกี่งู
มองไม่เห็นนักร้องเลย บอกหวยแล้วหัวหวยออกแล้ววันนี้
มันออกตัวเล็ก
หืมเลขอะไร
สี่ห้าหกสี่ห้าหก
ออกจริงเหรอคะ
ออกจริงออกจริง
สี่ห้าหกสี่ห้าหกเราสองตัวท้ายเลขออกเลย สองตัวท้ายนะเอาแค่สองตัว
สี่สี่คุย
สี่ทรี สี่สามเหรอ
สี่สามสี่สาม
อืมอืม เสียหกแล้วก็มาสี่สาม
สี่สามเฉยๆ
อืม พ่อจะซื้อมาแล้วเนี่ย
พ่อกินทัน power ไหมล่ะ
อืม
คอยคอยดูหน่อยสิ
อืม
ว่าว่าว่าจะชนะเหมือนกันหรือเปล่า พาวเวอร์นั่งทางนี้ค่ะ
นี่พ่อใส่เสื้ออะไรรู้ไหมเนี่ย
อ่านเรื่องบริจาคเลือดอ่านเรื่องบริจาคเลือด
ฮะฮะจริงเหรอ เสื้ออะไรนะ
เสื้อเสื้อบริจาคเลือด
บริจาคเลือดอ๋อทำไมหนูรู้หรอ เก่งจังเลยอ่ะ มีใครชมหนูว่าเก่ง มีคนเยอะไหม
เขาชมว่าว่าเจ๋งจัง
อืมเก่งจังเลย
เพราะเขา เข้ามาถูกใจ power เจ๋ง
อืม
คนยังก็จะมีคนมา ถูกใจ
เลยว่าเพราะเพราะว่า power เก่ง
เพราะว่าเขา
เก่งเรื่องอะไร
เก่งเขา
อืม
รักสวยกลายเป็นนางงามสวยกลายเป็นนางงาม
อืม เก่งไม่พอเป็นนางงามอีกเอาไปไหนกับนางงามอืม นะคะ
ถูกมีถูกมีถูกมี
อ้ำอ้ำให้ดูอ้ำโชว์หน่อยแบบ
ทำตัว
กินแบบ กินแบบนางงาม
แบบนางงาม
โอ้ตานี่เป็น ตาสีอะไรเนี่ย
สีแดง
สีแดง
เอ้า พ่อเถอะผู้ใหญ่พ่อเถอะผู้ใหญ่
อวยพรมาให้ทุกท่าน ถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับน้องพาวเว่อร์ขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดไลค์และกดติดตาม ให้น้องพาวเว่อร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเจนะคะ
สวัสดี
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ